ดรโสพลมโนมยา ประธานชมรมศิษย์เก่าสะเดาขรรค์ชัยมหานคร เป็นประธานจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี ที่วัดแปลงไผ่วิปัสสนาราม ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราและเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระมหาวัฒนชัยวัฒนชโย เจ้าอาวาสวัดแปลงไผ่วิปัสสนาราม เจ้าคณะตำบลลาดกระทิงเขตสอง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมศิษย์เก่าโรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์รุ่นชอคามร่วมพิธี เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มพัทธสีมาครอบลูกนิมิต รอบพระอุโบสถ และถวายเทียนพรรษา ดรวรารักษ์เมธาสิริวัฒนาวรากร ศิษย์เก่าโรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยรุ่นดาวเรือง นำเทียนพรรษาจากโรงหล่อเทียนหลวง สวนจิรดาเข้าร่วมพิธี โดยมีคณะชมรมศิษย์เก่าสะเดาขรรค์ชัยมหานคร คณะครู และพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก รวมถวายเทียนพรรษา และผ้าป่าการกุศล ส่วนปัจจัยที่ทางวัดได้รับครั้งนี้มีจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท โดยจะนำไปสมทบทุนสร้างซุ้มพัทธสีมาครอบลูกนิมิต เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป
วัดแปลงไผ่วิปัสสนาราม ก็มีการสร้างซุ้มพัทธเสมา ซึ่งก็ยังขาดทุนทรัพย์ ก็มีญาติโยมโดยเฉพาะ <coughs> มาร่วมกันในการทอดผ้าป่าในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาและหวังในบุญกุศลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ญาติโยมเจริญรุ่งเรืองในทิฏฐธรรมสืบต่อไปเทิน
ก็ทางเราก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะชมรมศิษย์เก่า สมาชิกชมรมศิษย์เก่าขรรค์ชัยมหานคร มาร่วมทอดผ้าป่ากันในครั้งนี้นะครับ
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะที่มาร่วมงานวันนี้นะครับมีโชคมีลาภกลับไปเดินทางมีความสุขนะครับแล้วก็จะทำอะไรก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ขอบคุณกับโครงการดีๆในครั้งนี้นะครับ
เพื่อต้องการที่จะให้ลูกศิษย์ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยได้มีโอกาสได้มามาช่วยเหลือกิจกิจกรรมที่ในวัดนี้ เพื่อที่จะสานต่อให้โครงการของพระพุทธศาสนา จะได้เจริญรุ่งเรือง